ผมว่าที่ร้อยเอกคณศักดิ์แสนทวีสุขนะครับ ชื่อเล่นชื่อปอนนะครับอายุ สี่สิบสี่ ปีนะครับ
ค่ะ
มาจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ
อืม
เป็นปลัดอำเภอที่อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ
โอ
อืม้อืม
วันนี้มีปลัดมาเยือนรายการเรา
เป็นประหลัดมา
โรงพยาบาล ไอ ดี แอล ดึงหน้าลึกถึงชั้น สแมช โดยศัลยแพทย์ตกแต่งเฉพาะทาง
ด้วย เอ่อทำไมปลัดถึงสนใจที่จะมารายการของเราล่ะคะ
คือก็เป็นคนชอบร้องเพลงตั้งแต่เด็กนะครับแล้วก็แม่แกจะเปิดกล่อมมาตั้งแต่เด็กจนโตนะครับแกจะฟังเพลงลูกกรุงนะครับก็เลยซึมซาบมาแต่เด็กครับผม
ค่ะ ปลัดคะปลัดจริงจังมากเลยอะค่ะ
ครับผม
เหมือนปลัดกำลังใส่ชุดแบบข้าราชการแบบว่า
ปลัดจริง ค่ะแล้วก็รายงาน
พูดกับพวกเราอยู่ใช่
รายงาน
สบายๆครับคุณปลัดครับ
ครับ
ปกติได้ประกวดร้องเพลงไหมคะช่วงนี้
ไม่ได้ประกวดเลยครับก็มี
ทำงานปลัดก็ไม่ได้ประกวดเลย
ครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งย้ายมานะครับที่อำเภอเขมราฐก็ได้ขออนุญาตท่านก็ขอขอบคุณท่านในอำเภอด้วยนะครับที่ได้ให้โอกาสให้ผมมาร้องเพลงประกวดในเวทีเพลงเพราะแห่งนี้ครับผม
อ่า
ก็ยังรายงานอยู่นะคะปลัด
ขออนุญาตถามครับแล้วตอนเวลาไปไปตามงานต่างๆอะไรเงี้ยครับมีคนแบบให้ร้องเพลงแบบเปิดงานอะไรบ้างไหมครับ
ครับก็มีบ้างครับผม
งั้นวันนี้ต้องไม่ตื่นเต้นมากแล้วสิใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นอยู่ครับครับผม
ไม่ได้ประกวดไง
ครับ
วันนี้ปลัดจะมาร้องเพลงอะไรคะ
มาร้องในบทเพลงของครูธานินทร์อินทรเทพในบทเพลงฝากเพลงลอยลมครับ
พร้อมไหมคะ
พร้อมครับ
พร้อมจริงนะคะ
ครับ
ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
หายตื่นเต้นสักทีสิคะ <laughs> ถามหลายครั้งแล้ว โอเคถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
ครับ
ฝากเพลงนี้มากับสายลม บอกความระทมทุกข์แน่นในหัวใจถึงใครคนหนึ่งที่อยู่แดนไกล จำเสียงนี้ได้หรือไม่ ก็ใครเล่าเคยร้องคลอ ป่านนี้แก้วตาหลับหรือยัง ห่วงคนอยู่หลังเขาบ้างหรือเปล่าหนอ หรือลืมว่าใครคนนี้คอยรอ รอด้วยหัวใจที่ฟอสุดท้อและน้อยใจ วันไหน ถ้ามีเวลาว่าง จดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบไป กลัวความว้าเหว จะหันเหดวงใจ ลืมเพื่อนคนอยู่ไกล ยิ่งให้นั่งกินน้ำตา ฝากเพลงนี้มาช่วยย้ำเตือน อย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำเคยสัญญา เห็นใบไม้ร่วงกิ่งเช้าโรยรา อกรัวร้าวใจเจียนบ้า วันรักจะลับลอย วันไหนถ้ามีเวลาว่าง จดหมายมาบ้างอย่าทำเงียบไป กลัวความว้าเหว จะหันเห ดวงใจ ลืมเพื่อนคนอยู่ไกล ทิ้งให้นั่งกินน้ำตา ฝากเพลงนี้มาช่วยย้ำเตือน อย่าลืมอย่าเลือนน้ำคำเคยสัญญา เห็นใบไม้ร่วงกิ่งเช้าโรยรา อกรัวร้าวใจเจียนบ้า วันรักจะลับลอย
พอนะเนี่ย
โอ้ยท่านประหลัดน่ะ มีขอ อ่ะ น่ารักมากเลยค่ะกบชอบนะคะกบรู้สึกว่าคือดูแล้วแบบเฮ้ยดูสบายแล้วก็ดูแบบส่งอารมณ์ได้ดีนะคะแล้วก็ร้องเพลงเรียบร้อยมีมีมาตรท่าทางที่เรียบร้อยแต่ไม่น้อยเกินไปจนน่าเบื่อขอเพิ่มนิดนึงได้ไหมสบตาพวกเราบ้างได้ไหม
ขอบคุณครับ
อืม
ตอนนี้ประหลัดมองไปทางนู้นและประ
เหมือนเขินเขิน
เออนะใช่
หลัดก็มองไปทางนู้นและประหลัดก็มองไปทางนู้นอีกทีเอ๊ะพวกเราในอยู่ตรงนี้เหมือนประหลัดจะไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้นเหรอคะ
ยังมีอยู่ครับ
ยังมีอยู่
ไม่กล้าสบตากับเหรอคะ
ก็ตื่นเต้นครับ เพราะว่าเคยเห็นแต่ในทีวีครับ ไม่
อ๋อ
ไม่ไม่ได้เห็นตัวจริงครับก็จะตื่นเต้นครับ
อ๋อมาเจอตัวจริงก็จะตื่นเต้นแต่ว่าภาพรวมที่ออกมาวันนี้สำหรับกบนะคะ
ครับผม
ถูกใจกบกบชอบนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ พี่กันว่ายังไงคะ
พี่กันก็ชอบครับถึงแม้ว่าจะมีความแบบตื่นเต้นเขินอายตอนสัมภาษณ์ตอนพูดคุยอะไรเนาะแต่ว่าพอเล่นร้องเพลงปุ๊บเนี่ยคือแบบโอ้โหเอาตายเหมือนกัน เนื้อเสียงดีมากนะครับแล้วก็ผมชอบเสียงต่ำๆพี่ปอนแบบ
เขียนเหมือนกัน
เสียงดีมากคือได้ยินแล้วก็มีความแข็งแรงมีความทุ้มโน้ตทุกโน้ตเนี่ยแตะหมดเลยนะครับแล้วก็ชอบในการ
เสียงต่ำ
lay back ของของคำแต่ละคำก็คือเหมือนกับขยี้แต่ละประโยคให้ให้ให้จังหวะมันแบบไม่ได้ลงห้องมากแต่ว่าไม่ได้เกินไปอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเพลงมันดูอบอุ่นเพลงมันดูไพเราะมากขึ้นนะครับเก่งมากครับ
ครับ ขอบคุณครับ
แม่ล่ะคะ
ฉันชื่นชมมากถึงแม้ว่าคุณจะยืนร้องตรงๆแล้วคุณก็ร้องเพลงด้วยการใส่อารมณ์ที่ดีมากมากมาก
อืม
คือเป็นน่ะร้องเป็นน่ะดิฉันพูดเสมอคนร้องเป็นกับคนร้องได้นะคะแล้วเฮ้ยเสียงต่ำคุณชัดน่ะ อันนี้เป็นการเป็นการร้องเพลงลูกกรุงที่ค่อนข้างถูกต้องมากเลยนะฮะเรื่องจริงเรื่องจริงดิฉันชื่นชมในการร้องเพลงของคุณเป็นที่สุดว่าเรามีนักร้องผู้ชายที่ร้องเพลงในแบบนี้อย่างที่เราต้องการ คิดว่าออกทีวีไปนี่คนที่อุบลทึ่งกันเยอะนะคะนะคะ
จริง ต้องได้ร้องเพลงเปิดงานอีกเพียบแน่นอนครับเวลาไปเปิดงาน
อ่าใช่
อืม
นะคะจะมีงานอีกเยอะขอให้คุณประหลัดโชคดีค่ะ
ขอบคุณครับ
อ่ะโอเคมาฟังคำตัดสินกันนะคะประหลัดปอน
ครับ
พี่กันค่ะ
ผ่านครับ
กบผ่านค่ะ
ผ่านค่ะ
ผ่านครับ
สี่ผ่านเลย
สี่ผ่านนะครับ
ขอบคุณครับ
โอ้เรียกว่าคุณประหลัดของเราผ่านฉลุยไปเลยอ่ะ
ยินดีด้วยนะคะจากการในรอบคัด
เก่งมากครับ
โชคดี
กรองยินดีด้วยค่ะเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
สุดยอดครับท่านประหลัด
ร้องดี
เก่งมาก
ชอบอ่ะ
ท่านสกุล
ใช่ร้องดีมากเลย
ทำไมเหมือนมันเข้าใจ
ร้องดีเสียงต่ำดีมาก
เสียงต่ำ
อบอุ่น
เออ ชอบอ่ะดูเรียบร้อยอ่ะ
เออ